สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรีแบบหรูๆนะครับเป็นสไตล์แบบมีซับในออกคล้ายๆกับเป็นผ้าไหมแบบมีซับในต้องแก้ด้านนอกแก้ด้านในไล่ทรงใหม่ทั้งตัวนะครับตามปัญหาที่มีอยู่ลูกค้าสุราษฎร์ธานีนะครับก็ เข้ามาใช้บริการนะครับก็ค้นหาร้านช่างหนึ่งจากGoogle Search เนาะก็เข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็มาลองให้ช่างหนึ่ง ดูนะครับแล้วก็จะเห็น ส่วนเกินที่มีปัญหาอะไรช่างหนึ่งก็จดแล้วก็ทำติ๊กไว้ทีละตัวทีละตัวทีละชุดต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับชุดบูติกงานค่อนข้างจะละเอียดละออแล้วก็จุกจิกกว่าพวก เสื้อยีนกางเกงยีนเยอะเลยนะครับก็ช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้ามาจาก Google Search นั่นเองครับ search ไปเห็นร้านช่างหนึ่งอยู่ที่อันดับต้นๆของSearch Engine นะครับแล้วก็ได้เข้าไปดูรีวิวของช่างหนึ่งว่าเคยแก้ชุดบูติกคุณสุภาพสตรี มาแล้วก็ตัดสินใจ ซื้อจากร้านใหม่ๆป้ายยังติดอยู่เลยครับตรงเข้ามาที่ร้านช่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไว้วางใจช่างหนึ่งให้ แก้ไขชุดให้นะครับชุดพวกนี้จะเป็นชุดบูติกสุภาพสตรีเป็นผ้านิ่มๆผิวๆเป็นโพลีเอสเตอร์ 100% นะครับบางส่วนก็จะมีเป็นผ้าไหมเป็นลักษณะนั้นให้ช่างหนึ่งก็เลยจัดการให้อย่างที่เห็นนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเอ้ยไม่ใช่กางเกงสิเป็นชุดคุณบูติกคุณสุภาพสตรีนะครับนี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับตัวนี้จะเป็นออกสไตล์แบบเป็นผ้าไหมกึ่งผ้าไหมเนาะมันเป็นแบบเป็นฝ้ายผสมตัวนี้พวกนี้จะมีซับในนะเนี่ยช่างหนึ่งก็ทำตามรื้อนอกรื้อในหมดตัวนี้จะไล่ทรงให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัดความยาวขึ้นนะครับแล้วก็ไล่แขนไล่อกไล่เอวให้มันเข้ากับ body ของลูกค้าแต่ละคนข้อดีที่ลูกค้ามาก็คือเราจะได้รู้สรีระจริงๆของลูกค้านะครับว่ามีปัญหาส่วนไหนช่างจะมองพอมองก็จะ ติ๊กงานไว้ว่าตรงนี้ตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้นี่เสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ลงมือทำอย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ก็มีประมาณ4ชุดเนาะ4ชุดอันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นเหมือนลูกไม้ทั้งตัวเลยนะครับเก็บด้านหลังเข้าเป็นซิปซ่อนอะไรพวกนี้นะแล้วก็ตัดความยาวด้านนอกด้านในนะครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับขอบคุณมากๆที่ไว้ใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับ นี่ครับพร้อมส่งงานครับชุดบูติกคุณสุภาพสตรี สวยขึ้นเป็น 100% เลยครับขอบคุณมากครับการได้เจอใหม่ครับสวัสดีครับ